หนุ่ม กรรชัยตอบแล้ว วงในลือสะพัดครูไพบูลย์จ่อฟ้อง หลังหักหน้ากลางโหนกระแส กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าที่ชาวเน็ตยังให้ความสนใจ จากกรณีที่ครูไพบูลย์แสงเดือน ยื่นฟ้องร้องอดีตภรรยาเอมิลาหมิ่นประมาท หลังไปออกรายการโหนกระแส แล้วมีการพูดพาดพิง ล่าสุดมีกระแสข่าวลือออกมาอีกว่า ครูไพบูลย์จ่อฟ้องร้องบริษัทดีคืนดีวัน และหนุ่ม กรรชัยผู้ดำเนินรายการโหนกระแสด้วยเช่นกัน หลังมองถูกหักหน้ากลางรายการ ล่าสุดวันที่ หก ตุลาคม หนุ่ม กรรชัยได้พูดกลางรายการโหนกระแสว่า ช่วงเช้ามีข่าวว่าครูไพบูลย์จะฟ้องผมด้วย ผมเองไม่ได้มีปัญหาถ้าครูไพบูลย์จะฟ้อง เป็นสิทธิ์ของครูไพบูลย์ ถ้าไปฟ้องร้องก็ต้องไปรักษาสิทธิ์ ต้องมีการขึ้นศาล ถ้าสุดท้ายออกมาแล้วไม่เป็นอย่างที่ครูไพบูลย์กล่าวอ้าง ผมก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ด้วยเหมือนกัน แต่จริงๆอยู่วงการเดียวกัน เรื่องฟ้องกลับก็ต้องไปพิจารณา เพราะเราเจอกันอยู่แล้ว วันไหนเราต่อสายหาครูไพบูลย์ ผมว่าเราก็ไม่ได้ไปหมิ่นอะไรแก ไม่รู้ว่าจะฟ้องตรงไหน ก็ไม่เป็นไร เป็นสิทธิ์ถ้าจะฟ้องก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวจะนำเสนอความคืบหน้าต่อไป